ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ ของทนายชื่อดังอีกนะคะเมื่อคลิปที่แล้วก็ได้มีการพูดคุยแล้วนะคะเกี่ยวกับ ทนายทนายความชื่อดังนะคะซึ่งก็ เป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวง กฎหมายนี่มา หลายสิบปีนะคะแล้วก็ เป็นข่าวกระแสโด่งดังมาหลายข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าว เรื่องของ ลุง แล้วก็มาจนถึงณปัจจุบันที่เป็นข่าวใหญ่โตใหญ่โตนะคะนั่นก็คือกรณีของ มหาเศรษฐีชื่อดังนะคะนั่นก็คือคุณอ้อยนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงไทยแล้วก็ได้มาอาศัยอยู่ใน แถบยูโรปาแล้วก็ถูกหวยนะคะถูกรางวัล เป็นมหาเศรษฐีเป็นระดับพันๆเป็นหมื่นๆล้านเลยเนาะ พันๆล้านหรือหมื่นๆล้านอันนี้ถ้าข้อมูลของคุณนกผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ทนายท่านนี้ก็ถูกจับพร้อมภรรยาแล้วนะคะในขณะที่ขับรถอยู่บนเส้นทาง ซึ่งมุ่งตรงไปที่จังหวัดสระแก้วนะคะจังหวัดสระแก้วนี่ก็เป็นจังหวัดที่มีรอยต่อนะคะรอยชายแดนติดกับประเทศกัมพูเดียนะคะหรือประเทศเขมรที่คนไทยพูดติดปากเขมรนั่นเองนะคะประเทศเขมรก็มีหลายๆเรื่องหลายๆราวที่เป็นมีประเด็นอยู่กับประเทศไทยอยู่นะคะมีอยู่กับคนไทยอยู่นะคะตั้งแต่มิสแกรนด์นะคะที่ว่ามิสเอ่อ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลสองพันยี่สิบสี่ที่บอสณวัฒน์พายกทีมงานไปถ่ายทำไปที่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็ มีเรื่องมีราวจนยยก กองนางงามกลับมาประเทศไทยตอนนี้ก็การประกวดนางงามก็ผ่านพ้นไปด้วยดีอันนี้เราก็ผ่านไปเราก็จะมาพูดถึงทนายชื่อดังนะคะถูกจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่หึมหึมมาหลายวันนะคะ ตามที่คุณนกได้พูดคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ทนายท่านนี้นะคะก็มีพฤติกรรมแบบนี้ก็มา นานแล้วนะคะแต่ว่า กฎหมายก็ยังเข้าไปไม่ถึงคือคนไทยใจดีก็ยังเอื้ออำนวยกันอยู่นะคะก็ยังอวยกันอยู่มีหลายๆนะหลายๆคอมเมนต์นักเลงคีย์บอร์ดนะคะที่เข้าไป สนับสนุนเห็นดีเห็นงามไปกับทนายท่านนี้นะคะ และณขณะนี้ก็จนมุมแล้วนะคะ จนมุมและถูกจับได้ในขณะที่คุณนกจะใช้คำว่าหลบหนีหรือเปล่าอันนี้ก็เนาะเพราะว่าหลังจากที่ตำรวจจับกุมแล้วนะคะก็ มีการเข้าไปเปิด เปิดกระโปรงรถนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็พบกระเป๋าเดินทางนะสองสองหรือสามใบเนี่ยที่คุณนกเห็นเนาะกระเป๋าเดินทางแต่ตำรวจยังไม่ได้ดูในกระเป๋านะคะ ว่าในกระเป๋านั้นมีเสื้อผ้า หรือมีเงินทองบรรจุอะไรหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ตรวจค้นนะคะ คุณนกเห็นก็ อืม ในที่สุดก็ถูกจับนะคะ ตอนนั้นก็ คุณนกนี่รู้จักกับทนายท่านนี้นะคะ รู้จักใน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  YouTube นะไม่ใช่รู้จักส่วนตัวนะคะ อันนี้ถ้าฟังอยู่นะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจนะคะ ต้องตีความกันให้เข้าใจนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็พยายามฟังกันนะคะ ฟังแล้วก็ ใช้ดุลพินิจนะคะ ไม่ใช่ว่ารู้จักนี่ไม่ เดี๋ยวจะตีความหมายว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวอันนี้ไม่ใช่ รู้จักเพราะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและรู้จัก ใน YouTube เพราะคุณนกเป็นคนที่ติดตามข่าวสารช่อง YouTube แล้วก็ติดตามข่าวช่องทีวีนะคะ ก็รู้จักทนายท่านนี้ตั้งแต่ไปทำคดีให้กับลุงพลเลยนะคะ บอกให้ทำฟรีฟรีฟรีแต่ที่ไหนได้ <laughs> เนอะจะเป็นข่าวนะ เออ เอฟ ซี ของลุงพลก็รู้สึกจะ ส่งไอ้เงินให้อะไรเท่าไหร่ อ่า อ่าเอาแค่นี้ เนาะ ก็ลุงพลก็โดนไปเยอะเลย ไอ้ พวกที่คอมเมนต์ไอ้นักเลงคีย์บอร์ดที่อยู่ฝ่ายทนายก็โจมตีลุงพลกันใหญ่เลย แล้วตอนนี้เป็นยังไงล่ะคะ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับปู่ปาริจิต โดนปู่ปาริจิต จัดการซะแล้วอืมทนายชื่อดังเนาะอืม นี่แหละผลของกรรมเนาะอืม อ้าวอ้าว กรรม ตอนนี้ก็ถูกจับไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอรุ้นว่าจะได้ประกันตัวหรือเปล่า แต่คุณนกคิดว่าคงจะไม่ได้ประกันตัวนะคะ เพราะว่าโดนไปตามที่คุณนกติดตามข่าวก็ คดีแรกก็ฉ้อโกง ฉ้อโกงอยู่แล้วเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะคะ ไม่ใช่เจ็ดสิบเอ็ดล้านนะคะสามสิบเก้าล้าน รวมเจ็ดสิบเอ็ดด้วยนะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ เรามาคิดกันสิ เจ็ดสิบเอ็ด อืม บวกด้วยสามสิบเก้า ล้านกว่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านกับอีกสิบ หนึ่งร้อยสิบล้านอ่ะใช้คำพูดภาษาไทยถูกแล้วหนึ่งร้อยสิบล้านโดนไป ก็เข้าข่ายฉ้อโกงฉ้อโกงมหาเศรษฐีนั่นคือฉ้อโกงคุณอ้อยสองเข้าข่าย ฟอกเงินด้วยนะคะตอนนี้ก็คงจะดิ้นไม่หลุดนะคะเพราะว่าคุณต้องเห็นคดีแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะดิ้นไม่หลุดตั้งแต่คดีของ เดอะไอคอนนะคะ เดอะไอคอนดีไอคอน พอส บอสบอสพอบอสแซมบอสกัน หนีไม่พ้นค่ะโดนหมดนะคะตอนนี้ก็นอนคุกกันยาวเลยนะคะ อืมตอนนี้ก็รอ เอ้ยตำรวจไม่ให้ประกันตัวแล้วก็ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวเนี่ยค่ะ ลุ้นกันยาวเลยนะแล้วก็มาคดีของแม่ค้าทองก็โดนทั้งผัวทั้งเมียก็นอนคุกยาวแต่นี้มาคดีของ ทนายชื่อดังนะคะว่าจะ รอดหรือไม่รอดแล้วก็โดนทั้งคู่โดนทั้งผัวทั้งเมียอืม ตอนนี้ก็ถูกจับแล้วนะคะหลังจากที่ พยายามออกมาแก้ตัวแก้ต่างนะคะว่าเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านได้มาโดยเสน่หา เปล่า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 แล้วก็ ทนายชื่อดังนี้นะคะก็มีเพื่อนทนายนะคะตอนนั้นเกาะกลุ่มกันเลยหลายทนายทนายชื่อดังตามที่คุณนกดูเนาะคุณนกจะไม่เอ่ยอ้างนะคะทนายชื่อดังทั้งนั้น ทนายแต่ละท่านนี่ออกรายการโหนกระแสออกรายการทีวีทำย่องท่อง YouTube ดังๆมีผู้ติดตามด้วยนะคะเป็นเพื่อนของทนายความชื่อดังคนนี้นะคะแต่ตอนนี้หายหมดแล้วนะคะ จากเพื่อนรักตอนนี้หายหมดแล้วนี่มันทำให้เรารับรู้ว่าสังคมไทยสั่งสอน สังคมไทยให้ความรู้ได้เรียนรู้ไปกับสังคมนะคะว่า ไม่มีมิตรแท้ ไม่ ไม่มีมิตรแท้ไม่มีเพื่อนแท้นะคะตอนนี้ก็ เพื่อนๆที่เกาะกลุ่มอยู่หลายๆท่านที่ติดตามข่าวก็จะรู้ใช่ไหมคะตอนแรกก็เกาะกลุ่มกันเลยนะคะเกาะกลุ่มกันเดินเรื่องนะคะ แจ้งความนำ ผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายแจ้งความบริษัท The Icon นะคะ ก็จะรู้เรื่องทนายความหลายท่านนะคะ ตอนนี้ก็หายหน้าหนีหมดเลยนะคะอืม เนาะทุกท่านก็จะรู้นะมีทนายท่านไหนบ้างนะตีตัวออกห่างเลยนี่แสดงว่า ไม่มีเพื่อนแท้ไม่มีมิตรแท้อืมนี่จำไว้เลยนะคะทุกทุกท่าน ท่านหลายๆท่านที่ติดตาม ช่องของนก Kanlayapha Madam นะคะ ก็ ดูเลยคดีคดีดูทนายความชื่อดังคนนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อืม จากที่เกาะกลุ่มกันอยู่ดีๆนะ เพื่อนกันนะเพื่อนรัก เพื่อนสนิทเออ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วค่ะอืม เพื่อนหายหมด <laughs> นี่มันก็เป็นการแสดง ให้เรารู้เนาะรับรู้ถึงสังคมในปัจจุบันนะคะ ว่าไม่มีมิตรแท้ไม่มีเพื่อนแท้นะคะ แต่ว่าก็น่าเห็นใจเนาะบรรดาเพื่อนๆที่เป็นทนายความด้วยกันน่ะ ใครก็คงจะไม่อยากเข้าไปยุ่งนะคะโอ้โหคดีฉ้อโกง คดีฟอกเงินนี้มันรุนแรงนะเป็นเป็นข้อหาที่หนักนะคะ ก็หนีได้ก็ต้องหนีอะอย่างคุณนกคุณนกก็ไม่เอาอ่ะใช่ไหมถึงจะเป็นเพื่อนสนิทถึงจะรักขนาดไหน มันก็ไม่ไหวอ่ะเพราะว่า มันหลักฐานมันก็โจ่งแจ้งอยู่แล้ว จะตัวเองไม่ใช่ญาติพี่น้อง เป็นแค่คนรู้จักเป็นเพียงแต่ผู้ที่ เราเอ่อไว้เนื้อเชื่อใจใช่ไหมคะให้มาดูเอ่อ ให้มาดูเอ่อเหมือนกับเป็นผู้รู้กฎหมายให้ มาดูจ้างมาดู เพื่อมาจะช่วยช่วยด้านกฎหมายใช่ไหมคะเออเพราะว่าคุณอ้อยนี่เขาก็จะเข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยใช่ไหมคะเพราะรวยระดับเป็นหมื่นล้านอย่างเงี้ย ใช่ไหม เขาเขาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแต่ตัวเองก็ใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจใช้ความที่เขาไม่รู้กฎหมายอ่ะ ก็ไป ทำแบบนี้อ่ะเออ บุคคลแบบนี้เนาะ มีเพื่อนกี่คนเพื่อนก็ต้องหาอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นคุณนกคุณนกก็ไม่เอาเพื่อนแบบนี้ เออจะนำคดีมาให้เราไม่เอาค่ะถอยดีกว่าใช่ไหมคะ มันต้องรู้รักเอาตัวรอดใช่ไหมคะนี่มันเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วคุณนกก็อืม เป็นใครๆก็ต้องถอย <laughs> อันนี้อันนี้เราพูดกันตามตรงเนาะตอนนี้ก็ทำให้รู้ว่า พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนเพื่อนที่ ลายรายล้อมอยู่ก็ต้องถอยอะค่ะถอยหมดเลยนะคะตอนนี้ไม่แล้วไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนกับทนายชื่อดังคนนี้แล้วใช่ไหมคะ พอเข้าไปเดี๋ยวจะไปติดร่างแหด้วย กลัวเข้าไปแล้วจะมีส่วน เออ มีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าอันนี้ถอยดีกว่าใช่ไหมคะอันนี้คุณอันนี้ก็ถูกต้องเลยใช่ไหมคะอืม ก็ มันก็ไอ สำหรับเรื่องราวของทนายดังท่านนี้นะคะก็ทำให้เรารู้นะคะรับรู้ถึงสังคมนะคะสังคมของเพื่อนนะคะ พอเจอเหตุการณ์ร้ายๆถึง เคราะห์เคราะห์ร้ายเนี่ย เพื่อนก็จะหนีหายหมดเลยแต่ถ้าถึงยามเอ่อ ยามดี มีเงินมีทองเอ่อ ก็เพื่อนฝูงก็เยอะ ถ้าพอเจอแบบนี้แล้วเพื่อนฝูงก็หายหมดอันนี้มันก็เป็นบทเรียนให้กับชีวิตนะคะแล้วก็ บทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งก็คือ การที่คุณ ใช้ความรู้ความสามารถของคุณนี้ไป เอา ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มาอ้างว่าได้มาโดยเสน่หา แล้วก็ไป หาผลประโยชน์จากบุคคลอื่นนะใช้ความรู้ความสามารถไปเอา คือ เอาเปรียบคนอื่นว่างั้นเถอะอืมไปเอาเงินทองของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ได้มาแบบง่ายๆตอนนี้คงจะทำเป็นแบบติดเป็นนิสัยเป็นความเคยชินแล้วใช่ไหมคะก็เลยไม่กลัวนะคะและอีกอย่างเป็นคนที่รู้กฎหมายแต่เป็นผู้รู้กฎหมายใช้กฎหมายไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ ใช้กฎหมายไปเอาเปรียบ ผู้ที่เขาด้อยกว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ ก็เลยต้อง ถูกนะคะเขาเรียกว่ากรรมนะคะคุณนกเชื่อเรื่องกรรม ก็เลยต้องถูกกรรมนะคะ ตามติดนะคะไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้เห็นกัน ล้วนๆเห็นกันโดยทันตาเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมติดจรวดนะคะ อันนี้มันก็ทำให้เรารับรู้ฉะนั้น บุคคลใดที่คิดจะ ทำ แบบทนายความชื่อดังเนี่ยให้หยุดนะคะหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะคะเพราะว่า กรรมมันจะตามตัวคุณ ทันเร็วมากๆนะไม่ต้องรอถึงชาติหน้าชาตินี้เห็นทันตาเห็น เห็นทันตานะคะว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะคะเพราะว่ากรรม ของคนที่กระทำผิดในการที่จะ ฉ้อโกงคนอื่นหลอกลวงคนอื่นนะคะมันเห็นชาตินี้นะคะเพราะว่ามันกรรมมันติดจรวดจริงๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ